สวัสดีค่ะคุณสะอิ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่เอ่อตอนนี้เรามากันที่เพชรบุรีท่าคอย
อำเภอท่ายาง
อำเภอท่ายางนะคะ ก็ตอนนี้มาที่สวนของคุณสะอิ่งนะคะ ก็โทรไปบอกว่าดีใจมากเลยถั่วฝักยาวจากที่ปกติออกแค่ฝักเดียว แต่ตอนเนี้ยกิ่งเดียวเนี้ยค่ะ ออกสองถึงสามฝักแล้วก็กำลังจะแทงออกมาเรื่อยๆ อันนี้ยังไม่ถึงอายุเก็บนะคะเนี่ย แล้วเดี๋ยวให้เจ้าของสวนเนาะชื่อบุญยืนนะคะ เป็นเป็น
เจ้าของสวน
เจ้าของสวนพี่น้องกับคุณสะอิ่งอืมสะอิ่งโอเค
ครับ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตให้เจ้าของสวน แสดงความพอใจหน่อยค่ะว่า พอใจแค่ไหนที่ใช้ YIC ของเรานะคะ ค่ะ เชิญคุณสะอิ่งค่ะ
คือเดิมทีนะถั่วทั่วๆไปอะมันจะออกแล้วมันจะออกแค่ฝักเดียว หรือว่าสองฝัก ก็สองฝักมันจะน้อยส่วนมากจะเป็นฝักเดียว แต่นี่ออกคู่หนึ่งแล้วก็จะมีแทงยอดออกมา แทงตาดอกออกมาเพิ่มอีกนะครับ ไอตัวตัวเนี้ยสำหรับเราเราฉีดแต่ตัวเนี้ยไอ YIC เนี่ยมันก็โอเคอะทุกอย่างออกคู่อะมันจะไม่มีฝักเดียว ฝักเดียวจะมีน้อยมาก แล้วก็จะมีการต่อต่อดอกต่อยอดดอกของมันมาเรื่อยๆตาตาดอกเรื่อยๆ
อืม
คือมองดูแล้วอะ แต่ในทั่วๆไปมันไม่ต่อเลย ทั่ว
ค่ะ
นะครับ พอฉีดตัวนี้แล้วมันจะต่อดอกเรื่อยๆ มองดูแล้วมันจะมันไม่ไม่ไม่สิ้นสุดอะ
อืม อันนี้เก็บไปบ้างยังคะ
ก็เริ่มเก็บไปบ้างแล้ว
เริ่มเก็บไปบ้างแล้วหลังจากที่ใช้
ความดกของมันนะ
YC ของเราไปครั้งแรกใช่
ใช่ถูกต้อง ครั้งแรก
มาก
ไหมคะ
ครับผม
และนี่ออกรอบสองอีกแล้วนะคะ ทิ้งระยะเวลาเท่าไหร่คะจากรอบแรกมารอบสอง
ก็ห่างกันประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่า
อ่าหนึ่งอาทิตย์รอบสองออกอีกแล้วนะคะ
ๆรอบสองออก
อือฮึค่ะแล้วพี่คะภูมิใจยังไงบ้างคะ
ก็ดีอ่ะตั้งแต่ใช้มานี่ก็มองเห็นแล้วว่ามันดีดีมากดีมาก
อืม
ต้นทุนก็ต่ำลงอ่ะ
ใช
จากเราเคยใช้เคมีมาก
่
ให้มันเร่งให้มันออก
ค่ะ
เราไม่ต้องใช้มาก
อืม อ
เพืราะใส่เคมีไปมากมองดูแล้วมันมีผลกระทบ
ม ค่ะใช่
บวกกับตัวนี้
ใช่
มันเป็นว่าพืชนี่กินมันกินไม่ได้อะ
กระทบด้วย อ่า
มันหมด
กิน
กระทบ
มันเต็มมันมัน
ไม่หมดอ่ะ
กระทบ
อืม
ก็โดยที่ว่าพืชกินไม่หมดใช่ไหมคะสิ้นเปลือง
กินไม่ได้มัน อืมโดยที่ว่าเอาปุ๋ยเนี่ย ซื้อปุ๋ยเคมีมาฝังดินเล่นอะ
ใช่
อืม
ที่แล้วเรามาซื้อตัวนี้ใช้สิดีไฟ
ค่ะ โอ้เยี่ยม
มันเลย
ค่ะ แล้วตรงนู้นเห็นว่ายังไม่ถึงเวลาแล้วเขา
อ่า
ก็
ก็
ยังไม่ถึงกับถอด
เริ่มเริ่มออกแล้วเริ่มเริ่มเริ่มแตกตาดอก
ที่จะออกแต่ว่ามันเริ่มออกแล้ว
เริ่มแต่เขาออกก่อนกำหนดแล้วพอเราใช้ไอ้ตัวนี้เข้าไป
ออกก็
ไปกระตุ้นเหมือนไปกระตุ้นมันอะ
อืม อืม ค่ะ
คือ ทั่วๆไปถั่วประมาณสักสี่สิบห้าวันถึงจะได้เก็บฝัก
ค่ะ
แต่นี่ประมาณสามสิบกว่าวัน ยังไม่ถึงสี่สิบวันเริ่มแทงตาดอกแล้ว
อ่า ท่านผู้ชมคะ อันนี้ก็สามารถพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งนะคะ จากเห็ด 45 วัน ตอนที่ของพ่อทศแม่กิ่ง 30ถึง35 วันก็เปิดหน้าก้อนได้แล้ว ข้าวแม่ชุมศรีที่อ่างทอง เก็บเกี่ยวก่อนเขา5ถึง10 วัน อันนี้ถั่วฝักยาวก่อนเขาเท่าไหร่นะคะ
ประมาณสิบวัน
ประมาณ 10 วัน
สิบวันได้เริ่มได้เก็บฝักแล้ว
นะ อ่า อันนี้เราก็สามารถหาข้อสรุปได้ว่า
ดูความเติบโตของมันนะครับ ออกแล้วออกอีกซ้อนแล้วซ้อนอีกต่อยอด ออกกระจายไปหมด
เนี่ยแต่ละที่ที่เราไปใช้กันก็ประทับใจกันอย่างเงี้ยได้ผลกันทุกราย
นี่ก็เสื้อคำว่าไอซีนะครับ ผลผลิตสุดยอดนะครับ
แต่เราต้องควบคุมความ
ออกก่อนกำหนด แทงดอกออกมา
ใช้ชนิดน้ำต้องแบบไม่ให้มันเข้มมาก
ออกฝักแล้วก็ยังแทงออกไม่อีก
ใส่ร้อยนะแต่ไม่ใส่
เป็นอะไรที่สุดยอด
อืม
เนี่ยดูดูชุดนี้ก็โอ้โหดูดูนี่
เป็นที่น่าภูมิใจ
อืมดูดู
อืม แล้วเดี๋ยวมันจะต้องยาวอีกไหมคะเนี่ย
ยาวอีกยาวประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ความยาวของเขา
อืม
นี่นี่นี่ยังสั้นเลยเนี่ยนี่เริ่มยาวแล้ว
นี่ยาวตรงนี้แหละ
อืม
นี่แหละก็ยาวนี่แหละ
นั่นแหละประมาณนั้น
โอ้ยาวงั้น
นี่นี่เก็บกลุ่มนี้
อืม
เราจะเก็บพรุ่งนี้แล้วเนี่ย
อืม
ไม่รู้ว่าเขา
ผมว่ามันดีอ่ะ มันมองดูแล้วดอกเดิมมันออกยันโคนนะตามหลักทัวร์พวกนี้
จ้ะ
ดอกโคนจะไม่มี
เอาตัวนี้มาให้พี่เขาฉีดอะ
ค่ะ
ผมไม่เคยเข้ามาดูละเอียดถึงนั้นเนี้ยคุณเข้ามานี่แหละ
ขึ้นยันโคนเลยนะครับเนี่ย
เพิ่งทางนี้เลย
ผมไม่เคยสักทีผมก็เดินผ่านเออพี่
ดอกเดิกนะครับขึ้นยันโคนเลย
ใบบางนี่ไม่งามออกดอกแล้วเลย
เออ
ผมก็ถามพี่เขาแค่นี้แหละไม่เคยเข้ามาสัมผัสเลย
มันรอรอแคปซูลนาโน
เนี่ยออกคู่ด้วย
อืมคู่ทั้งหมด
เราไง
ออกคู่นะครับ
เลย
ออกคู่ แล้วก็ออกต่อยอดอีกไม่หยุดแค่นั้นไมซีไม่หยุดแค่นั้นนะครับ
เนี่ยเวลเนี่ย
เนี่ยนะครับ
สอง
ออกออกยันโคนเลยครับ
เออ
แล้วก็ตอก
ตัวละแล้วก็ต่อ
แล้วก็ต่อ
ถั่วปกติ
ไปอีก
ต่อหัว
จะไม่ออกนะครับ ตัวยาวจะไม่ออก
มันจะต่อดอกของมันเรื่อย
นี่ก็สองฝักเนี่ยแล้วต่อหัว
ขึ้นมาตลอดเลยนะครับจากโคนขึ้นมา
มันชัดเจน
มีดอกมาตลอด
ผมว่ามันชัดเจน ก็ยอมรับ
ค่ะ
ดอกมันมีตลอดเลย
นี่ผมว่า
รุ่นใหม่ก็เริ่มออกดอกแล้ว
ตามหลักตัวรุ่นเนี้จะไม่ออกดอก
ยังไม่มีดอก
จะไม่ออกดอก
เออ แต่นี้ออกแล้วเริ่มแล้ว
มันจะออกเพราะว่าท่วมหลักปุ๊บเนี่ย ถึงจะเริ่มออก
จ้ะ
ไอ้นี่มันออกแล้วอ่ะ นี่บานดอกได้อีกสัก
อืม
อีกสัก
อาทิตย์เนี่ยได้เก็บแล้ว
อาทิตย์นึงก็ได้เก็บแล้ว
เพราะว่ามันดีอ่ะมันแปลกอ่ะ
ดูชายนี้ดิพี่เออ
เนี่ย
พี่นิ่มมาดูชายนี้ดิดูมันดู
อันนี้ฉีด
พอมันมองเห็นมันมองเห็นแจม
เดินฉีด อืม
ฝักเป็นระยะเลย เดิมทัวร์รุ่นแบบเนี้ยมันยังไม่มีดอกหรอกนี่มันมีปีดอกแล้วนี่
แล้วออกมาก็ติดด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่ติดติดเลยนะ
ออกออกมาก็ติด ไม่ไม่ไม่มีม้านไม่อะไร
อืมอืม
อืม
ติดหมด
ตามหลักตัววันนี้มันจะไม่ออก แล้วก็ออกมาก็จะไม่ติด
เดินได้เลยพี่
มันจะเป็นม้านไปก่อน
ใช่ต่อพ่วงก่อนช่วงแรก
นะทีนี้เรา
มันจะไปมันจะไปขึ้นชั้นสองของมันนี่เรื่อยไป
เนี่ยอีกเห็นไหมเนี่ยคนสามฝักเนี่ย
สามเลยอันนั้นสามฟักเลยนะหน้าหน้าพี่นั่นแหละสามฟักเลยวันนั้นบอกแล้วไม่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 ปลูกถั่วพี่ชายปลูกถั่วมายังไม่
อ่า อ่า
ยังมีต่ออีกไปนะครับยอด
เคยเจอไอ้ที่นี่ก็สามเลย
อืม
ท่านนี้ก็สองสองมาหนึ่งหนึ่งส่วนมากจะเป็นหนึ่งส่วนมาก
อันนี้ ยังจะต่อออกไปอีกนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวชุดเนี้ยที่มันหล่นเนี่ยในช่วงแรกอะที่ว่าฉีดไม่ทันอะ
อืม ค่ะ อืม
มันเดี๋ยวมันจะแตกฮะแตกตาดอกตัวนี้ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนี่นี่เริ่มเนี่ยเห็นไหม
อืม เริ่มแล้วอืม
เริ่มมีมีมีออกมาเป็นชุดที่สอง
อืม
นี่คือชุดที่สอง
เนี่ยชุดที่สองของเขานี่เขาต่อออกมานี่คือชุดแรกที่เขาออกแล้วเขาก็จะต่อไอ้นี่เขาก็เก็บไปแล้ว นี่ก็จะเริ่มออกชุดที่สองนี่
อืม
อืมนี่ชุดที่สอง
ดอก คือตามหลักแล้วถ้าทั่ว ๆ ไปแล้วมันจะออกแค่แค่คู่เดียวแบบเนี้ยหรือว่าฝักเดียวแบบนี้ มันก็ตัวนี้ตัวนี้จะไม่มีอันนี้นี่เริ่มออกเป็นชุดที่สองของเขา
อืม อ๋อตามหลักเขาจะมีแค่เส้นเดียว
เขามีแค่แค่เส้นเดียวถ้าถ้าแขนงเนี้ยตาดอกตาเนี้ยจะมีแค่ฝักเดียวหรือว่าสองฝัก
อืม ค่ะ
แล้วก็จะไม่มีออกมาอีกมันก็หยุดหยุดแค่นี้
อืม อืม
แต่นี่มันจะออกต่อเรื่อยๆ ดูนะขนาดขนาดซ่อนอยู่ในไอ้นี่มันยังออกเลย
อืม อืม
นี่ขนาดซ่อนอยู่ในนี่
สุดยอดแคปซูลนาโน
โอ้โหเพิ่งเจอนี่แหละ ก็ฉีกกระทัวแล้วมันได้ผลมาก แล้วก็ฉีกกับมะนาวมันก็แตกดูมะนาวผมแตกดูเนาะ
น่า น่าเดี๋ยวไปดูมะนาวต่อ
เดี๋ยว
อ๋อ นี่ก็กำลังเริ่มแล้วอืม
ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เก็บได้แล้วชุดนี้ดูที่ห้องนี้เราก็เดินดูไม่ได้ละเอียด
อืมหนึ่งสองสาม
นี่นี่นี่อันเนี้ยแจมจะจะเลยได้สาม
เออนี่คุณ
แล้วก็จะมีตอออกมาอีก
สามแล้วกำลังจะ
ซึ่งปกติไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มีขั้นดีก็ถ้ามีคู่คู่นี้คู่เดียวหรือว่าฝักเดียว ตรงนี้จะไม่มีตอออกมา
นี่ต่อไปอีก
ใช่มีตอนี่มีตออีก
ภาคสองภาคสามไม่จบ
ใช่ แล้วก็ใบก็โลกไม่ค่อยลง
สุดยอด อืมแข็งแรงอะ
อืม
น้อยมาก
แข็งแรงไงคะ
ต้นมันจะแข็งแรง
เขากำหนดไว้ว่าเออถั่วฝักยาวเนี่ยประมาณ 45 วันถึงจะได้เก็บฝักได้ แต่นี่ประมาณ
อืม
30 กว่าวัน ประมาณ 35 วัน เริ่มเริ่มเก็บฝักได้
อืม
ก็
อืม
ไวกว่าเดิมประมาณเป็น 10 วันก็ถือว่าโอเคอะ
เนาะ
YIC Nano ก็ใช้ได้อะ
ประทับใจพอใจ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราแสดงความพอใจกับ YIC กันหน่อยค่ะ ประทับใจไหมคะ
ครับใจครับ
YIC สุดยอด